สวัสดีมีความสุขจ้ะพี่น้องมาอีกแล้วเมนูยอดฮิตของข่อยบ่ตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้นี่ล่ะมื้อนี้สิมาแกงเปอะหน่อไม้จ้ะพี่น้อง วัตถุดิบหลักของเฮามีหยังอยู่ในถาดนั่นล่ะค่ะมีตาบ่จ้าเบิ่งเอาโลด <laughs> คือทรงนักเลงแต่มื้อนี้เว้าเล่นซื่อๆเด้อพี่น้องอย่ามาดักตีข่อยเด้อมีหน่อไม้มีบักอือมีเห็ดตายเบื่อมีบักบวบถ้ามีผักขาหรือผักกะแยงนำแฮ่งดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นหน่อไม้ที่เขาต้มสุกมาแล้วจ้ะหน่อไม้กระป๋องนะคะ ถ้าเป็นหน่อไม้สดบ้านเฮานี่ต้องเอามาลวนแล้วก็มาต้มเอาความขมออกก่อนค่อยสิแกงได้เนาะจ้าเอามาหั่นเลยจ้าเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จากนั้นเราก็จะไปตำข้าวสารปลุกเสกเจ็ดป่าช้าของเรานี่คือ signature ของแกงหน่อไม้นะคะ ต้องมีข้าวเบือถ้าบ่มีข้าวเบือบ่แซ่บนะคะ เป็นข้าวเบือที่ปลุกเสกผัวกินแล้วผัวรักผัวหลงนะคะหลงทางกลับบ้านบ่มาหาเฮาอีกเลยจักมันไปตายทางใดบุ <laughs> ใส่น้ำยานางก่อยลงไปจ้า จากนั้นเราก็ไปข้างหม้อเอาน้ำยานางที่เหลือเทลงไปใส่ให้มันหมดเลยจ้า เอาของที่เราเตรียมไว้นั่นล่ะในถาดลงไปให้มันหมดที่หั่นไว้เมื่อกี้นี่พี่น้อง เห็ดเอาไว้ใส่ทีหลังเดี๋ยวเห็ดมันสุกเร็วอยู่แล้วจ้าจากนั้นก็ใส่น้ำยานางข้าวเบื่อลงไปจ้าที่อยู่ในครกนะจ้าพอผักเริ่มสุกจักหน่อยนึงก็เอาเห็ดตายเบื่อเราลงไปใส่เลยจ้านั่นล่ะจ้าใส่เห็ดไตเบื่อแล้วก็ถิ่มไว้ให้มันสุกจักหน่อยนึงผักสุกแล้วเราก็มาปรุงรสชาติจ้ะพี่น้องตามใจปากเรานั่นล่ะเรากินรสชาติใดนัวแบบใดเราก็กินเองเครื่องปรุงมีหยังเครื่องปรุงบ้านเราบ่มีหยังหลายดอกมีแป้งนัวมีน้ำปลาน้ำปลาแดกแค่นั้นล่ะจ้ะใส่ลงไปปรุงให้มันถูกใจปากเรานั่นล่ะจ้ะพอผักสุกจักหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาผักอีตู่ลงไปใส่จ้ะผักอีตู่นี่เป็นผักอีตู่ฝรั่งเด้อจ้าผักตู่ไทยหายากยากจ้ะพี่น้องหายากอีหลีใส่ผักอีตู่ลงไปจากนั้นก็มาซิมเบิ่งพี่น้องว่ารสชาติมันได้บ่ถ้ารสชาติมันได้แล้วเราก็ต้มถิ้มไว้ให้มันสุกอีกสักพักพอทุกอย่างสุกแล้วเราก็เอาไปตักใส่ถ้วยใส่จานใส่ถาดใส่อิหยังก็แล้วแต่ที่เราถนัดนะคะ Ready to stack พร้อมแดกได้เลยพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ไปแล้วเด้อพี่น้อง Love you all ขออนุญาตไป